อ่ะพี่อั๋นเพิ่งจะกลับจากทริปวันเกิดน้องพอเนอะอันนี้ไปฉลองกันที่นู่นเลย
ใช่จริงๆเปล่าเลยบางจริง ๆ ไปทำงานเดี๋ยวโหดูแบบ ต้องไปฉลองวันเกิดลูกที่ปารีสมันก็ดูเกินไปกระไรพี่ยังไม่เคยจัดงานวันเกิดให้ตัวเองเลยในชีวิต
เออ
ฉะนั้นก็จริง ๆ พยายามใช้ชีวิตปกติมากเดี๋ยวพูดแล้วดูน่าหมั่นไส้
อืม
ว่าไปจัดงานวันเกิด แต่บังเอิญวันที่ไปมันตรงกับวันเกิดเขาพอดีแค่นั้นเองมันบังเอิญแต่คนที่ไปทำงานคือพี่จ๋า
อ่า อืม
แล้วเขาขอให้พี่ไปตอนแรกเราจะไปโดยไม่เอาลูกไปเลยเป็นครั้งแรก
อืมอืม อืม
แล้วเราก็คิดว่า พ่อกับแม่น่าจะไม่รอดคือต้องคิดถึงลูกมันแบบ
อืม
ใช่ ก็เลยบอกว่าต้องเอาไป
ก็เลยเป็น
แต่พอเอาไปแล้วก็ตัดสินใจว่าเอาไปคนเดียวแล้วกัน ซึ่งก็ข่มขืนใจนะที่ต้องทิ้งอีกคนหนึ่งเพราะไม่เคย
เออ
แต่ถ้า
เออ
จากตอนแรกจะไปสองคน
อืม
เอาเป็นน้องพอก็เริ่มสามถ้าเราบอกว่าเอาสี่เราต้องเอาพี่เลี้ยงไป ทุกอย่างมันจะแปลงสภาพแล้วมันจะกลายเป็นทริปใหญ่แล้วเขาก็จะทำงานไม่สะดวกไปหมด
ทวีคูณเออ
พี่ก็โอเค ถ้าน้องพอคนเดียวพี่ดูได้
อืม
ก็เลยไม่เอาพี่เลี้ยงไป
ก็เลยเป็นวันเกิดที่พิเศษของน้องพอไปด้วย
ใช่ทำนองนั้น
Happy Birthday กันบนเครื่องบินไปเลย
ก็จริงๆก่อนขึ้นอ่ะแต่ไปที่นู่นก็อ่ะสักนิดนึงก็แบบอ่ะก็ถือโอกาสอ่ะมันพิเศษได้ก็ทำให้มันพิเศษก็แค่นั้นเองแต่เขาแต่มั่นใจว่าเขาไม่เคยตัวหรอกพี่ว่าเขาก็ไม่
เออ เออ อืม อืมอืมอืม
ได้แบบ ไม่ได้เป็นเด็ก
เออ
ฟุ้งเฟ้ออะไร
กังวลไหมพี่อั๋นว่าคนจะคิดว่าเราแบบ
เออ
ไม่
ฟูฟูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กังวลน่ะพี่ว่าเรากังวลด้วยเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกเพราะถ้าเรากังวลด้วยเรื่องที่คนจะคิดอย่างงู้นคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้พี่ว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะยุคนี้อยู่เฉยๆก็มีคนคิด
อืม
ใช่ไหมไม่ทำอะไรเลยก็มีคนคิดว่าทำไมไม่ทำอะไรเลยวะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ สำคัญคือเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรแค่นั้นเองนี่ไปทำงานนะจะถูกด่าอะไรล่ะไม่มีเงินก็เงินพี่อะ
อืมอย่างปี <laughs> เออ
เนี่ยจะมีแบบคนโดนแบบว่าจะมีโดนใหม่อีกแล้วว่ายัง
โดนแซะโดนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรอะ
โดนแซะเรื่อง
spoil ลูกใด
spoil ลูกเหรอไม่พี่ว่าไม่ค่อยนะ ไม่รู้อะแต่ว่า หรอพี่มีอะไรดูหน้า spoil เหรอพี่ว่าคนจะคิดไปเองมากกว่าว่าพี่
ๆอืมอืม
spoil แต่
อืม
พี่ลูกพี่ก็ไม่ได้ใช้ของแปลกประหลาด หรือแบบใส่อะไรแบรนด์เนมทั้งตัวอะไรไม่มีนะเขาก็ใส่เสื้อปกติเสื้อแถมพี่ก็ใส่
อืม <laughs> อย่างปีนี้เองมีของขวัญอะไรพิเศษให้เขาไหมคะไปถึงนู่นก็ไม่คือไม่มีเลย
จริงๆ ครับ ไม่มี ไม่มีพี่ก็อยากได้อะไรก็ตามสมควร ซึ่งในที่สุดเขาซื้อ Transformer ที่นู่น
อ่า
ยังอุตส่าห์ไปซื้อที่นู่นอีก จริง ๆ ไปถึงแบบแกลเลอรี่ลาฟาเยตแพงตองเดินไป
เออ
แต่ที่นู่นนะพี่จะบอกเลยว่าของเล่นสู้เมืองไทยไม่ได้เลย
เออ
ของเราเด็ดกว่ามากของเรามาทั้งชั้นของเขามีแบบ ขนาดเล็ก ๆเดินอยู่นานมากเพื่อที่จะได้แบบ
เออ
Bumblebee ตัวหนึ่งมาซึ่งแบบไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดด้วย
อืม
แต่ก็
อืม
สำหรับเด็กเขาก็รู้สึกว่าเขาได้อะไรสักชิ้นหนึ่งเป็นของขวัญวันเกิดก็แค่นั้นเองครับธรรมดามากแล้วแพงกว่าเมืองไทยด้วย
แล้วจริงๆจะมีทริปอื่นๆที่นอกเหนือจากงานแบบจะไปกันครอบครัวจริงๆอาจจะเป็นทริปใหญ่
จริง มีครับ ก็ พี่อ่านคิดว่าพี่อ่านใช้เงินเยอะที่สุดกับการท่องเที่ยว
อืม
ก็ใช้อ่ะ
เออ
เออ ก็ใช้แล้วก็ชอบเที่ยวแล้วก็ชอบไปกับครอบครัว
อืม
ก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ จะไปออสเตรเลีย
อ่า
ตอนกรกฎานี้ เพราะว่า โรงเรียนน้องพอปิดเทอมนะครับ
อืม
แล้วก็เขากำลังจะขึ้น year one ก็คือป.1 แล้วเราก็จะคิดว่าเขาต้องเริ่มเข้าสู่การเรียนอย่างจริงจัง ตอนนี้ไปโรงเรียนคือไปเล่น
อืม
แต่จากนี้จะเริ่มเรียนมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าเราจะเที่ยวน้อยลง
อืม
เราก็เลยส่งท้ายลูกส่งท้ายแต่จริงๆแล้ว
เออ
ว่าอยาก
<laughs> พ่ออยากไปแม่อยากไป
และกรกฎามีไม่กี่ที่ในโลกที่เย็น
อ่าใช่
เออ
ถ้าที่ไหนร้อนพี่ไม่ไป
เออ
เออ
บรรยากาศในการเที่ยวมันจะเปลี่ยนนะเมื่อก่อนเที่ยวคนเดียวเอามีภรรยาต่อไปครอบครัวใหญ่แล้ว
<laughs> ครับ เปลี่ยนแน่นอนอ่ะแต่สิ่งที่เปลี่ยนหนักเลยคือมันแพง
มันจ่ายเพิ่มขึ้น
<laughs> กังวลเรื่องนี
จริงๆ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 มันแพงเราก็ต้องยอมรับ
้เออ
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าแพงแล้วไปทำไม ก็หนึ่งคืออยากไปสองคือชอบมันสามคือได้เรียนรู้ แล้วก็ถ้าอยู่ประเทศไทยอ่ะ เราทำงานอย่างเดียวเลย
อืม
พี่ก็ทำงาน
อืม
พี่จ๋าก็ทำงาน แม่พี่ก็ทำงาน คุณพี่น้องทุกคนทำงานหมด เราก็บอกว่าก็ไม่ทำงานสิแล้วอยู่ประเทศไทย มันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
พอนึกออกปะพอแบบติดต่อมามีงานแล้วก็แบบอ่ะเดี๋ยวแวะไปนิดนึงอ่ะติดต่อมาอ่ะเดี๋ยวไปอีกงานนึงเดี๋ยวไปอีกงานสุดท้ายก็ไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวเราจะรู้สึกว่า
เออ
24 ชั่วโมงของ 10 วันที่เราอยู่ด้วยกันมันคือ 24 ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นจนหลับ แล้วทุกครั้งที่ไปอ่ะ
อืม
ลูกโตขึ้นมาก
อืมอืมอืม
อย่างที่สุด นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปต่างประเทศไงแต่ว่าเวลาเดินทางหรือท่องเที่ยวพี่ว่ามัน เหมือนมันต้องทัศนศึกษาแล้วเราเขาเปลี่ยนแล้วเขาอยู่กับเราแล้วเราได้เห็นเขาแบบ
อืม
ก็พี่ไม่ได้เป็น full time mom หรือ full time dad แต่เวลาไปแบบนั้นเราจะเป็น full time mom full time dad มันสำคัญมาก
เรามีเทคนิคยังไงพี่อ่านกับการไปถึงเราต้องปิดโทรศัพท์เลยไม่ยุ่งเรื่องงานหรือไงเอาก็ยังยุ่ง
โอ้ไม่ปิด ไม่ได้ ฉันต้องรับงาน
อ้าวอ้าวก็เท่ากับทำงานอยู่พี่อ่าน
รับงานแต่ไม่ได้ทำงานไงแต่ไม่ได้มาอีเวนต์
อ่ามันไปไม่ได
ลงคิวได้ลงคิว้ได้
ใช่ไม่ได้ไป
เออ
ต่องาน
รายการทีวี ไม่ได้ไปอะไรแบบเนี้ยก็รับงานรับสุดฤทธิ์เลยล่ะ
เออเออ
รับสุดฤทธิ์
เออ
กับน้องพี่อ่านน้องกำลัง
รับสุดฤทธิ์
รับสุดฤทธิ์
น้องกำลังโตอ่ะพี่อ่านแล้วก็เป็นลูกของเราเป็นแบบมีพ่อแม่มีแสงหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังวลอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ เฉยๆพี่ ถ้าถึงเวลามันมีเรื่องต้องกังวลก็จะกังวล แต่ตอนนี้ยังไม่มี แต่เมื่อกี้เขาเดินมาเขาก็จับมือพี่มาเนี่ย พี่ก็ไม่รู้ดิทำไมเขาพูดนะ เดินมาบอก daddy เราไม่ใช่ดารานะ daddy รู้ใช่ไหมนี่เขาบอกพี่นะ
อืม
พี่บอกใช่เราไม่ใช่ดารา แต่พี่คิดว่าต้องมีใครบอกเขา
อ่า
เช่นพี่จ๋า
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลามีงานติดต่อมา แล้วเขาติดต่อเป็นครอบครัว พี่ก็จะบอกว่า ครอบครัวพี่อ่ะไม่เหมือนคนอื่นนะ พี่จ๋าไม่ใช่ดารานะ เพราะฉะนั้นคุณเวลาแบบขอให้ทำ1 2 3 4อย่างเงี้ย พี่จ๋าเขาทำไม่ได้แบบที่เขาไม่ใช่ดาราโดยธรรมชาติ แล้วเขาไม่ชอบถ่ายรูป
อืม
เขาทำเพราะว่าพี่ขออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอีก role หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ พี่คิดว่า อะไรนะคะ
สร้างภูมิให้โล่งไงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรเรื่องสื่อเหรอฮะ
ใช่
พี่ว่าเขาน่าจะค่อยๆไปเองอ่ะพี่ก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับอย่างวันนี้พี่ก็บอกแต่เขาเป็นคนต้องบอกล่วงหน้าว่าใช้เขาทำอะไรสมมุติว่าวันนี้ไปรับจากโรงเรียนแล้วพามาอีเวนต์เลยเขาจะไม่ให้ความร่วมมือ
อืม อืม
เขาจะรู้สึกเหมือนกับแบบมันคืออะไรอ่ะทำไมไม่บอกเขาอะไรเงี้ย
อืม
แม้แต่จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อสมมตินะวันนี้ต้องใส่เสื้อของ Transformer นะวันนี้ต้องบอกเขาก่อนล่วงหน้าแล้วเขาบอกว่าพรุ่งเขาจะเข้าใจแต่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะฮะทุกเรื่องเช่นเวลาเขาไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรพี่ก็บอกหมดเลย
ต้องบอก plan เขาทั้งหมดเลย
อย่างน้อย plan ใหญ่ๆว่าเราจะไปที่นี่และที่นี่วันนี้อาหารกลางวันจะไม่ได้เป็นจะไม่มีข้าวให้กินนะ
เออ
เราต้องกินเบอร์เกอร์นะอย่างเงี้ยซึ่งสมมุติว่าเขาไม่ชอบแต่ถ้าเราบอกเขาไว้ก่อนเขาจะพยายาม
เออ อย่างวันนี้ถูกต้องไหมวันนี้ถือว่าตาม plan ตาม
ให้ความร่วมมือไหมคะ
เป๊ะๆไหมครับ
plan ไหม
ถือว่าพอใช้ได้แล้วจะมีบางวันที่แบบ
ไม่เอาเลย
วันนี้ฉันตื่นมาเพื่อ ฉันตื่นมาแล้วก็สถาปนาคำว่า no
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไหมคะเวลาแบบให้มาออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยข้อตกลงกันระหว่างเรา
พี่พยายามไม่อะ
เออ
พยายามไม่แลกกับของเล่นอย่างเช่นแบบถ้าอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะได้อย่างนั้นอย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่ามัน เขาก็จะติดนิสัยว่าเขาทำบางอย่างเพื่อต้องแลกกับบางอย่างเสมออย่างเงี้ยแต่พี่ก็บอกว่านี่คืองานที่เราต้องทำเขาให้เกียรติเราเขาก็จะถามว่าให้เกียรติคืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามไปเรื่อยแล้วแล้วก็จะเราก็จะเหนื่อยเรื่องอื่นเหนื่อยอธิบายแต่ว่าก็สนุกดีฮะก็
อืม
น้องน้อง
แค่บอก
น้องดูเป็นเด็กพัฒนาการดีแบบเข้าใจเร็วมาก
ก็โอเคนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจสอนให้ลูกเป็น influ อะนึกออกปะพี่ก็แบบ ไม่ได้แบบตั้งหน้าตั้งตา training ว่ารีวิวสิลูกรีวิวอย่างเงี้ย <laughs> รีวิวสิลูกเดี๋ยวมาแล้วหนูต้องพูดแบบนี้นะต้องสวัสดีนะต้องร่าเริงต้อง pose ไม่มีเลยพี่ไม่เคยสอนเขา pose เลย
อืม
แบบเต็มที่น้องพอสดชื่นได้นะลูกแล้วก็ไม่ต้องตกใจถ้ามันมีกล้องหรือมีไมโครโฟน
อืม
ถ้าเขาจะตื่นเต้นก็ไม่เคยซ้อม
อืม
พี่ไม่ซ้อมพี่ให้เป็นธรรมชาติ
อืม
บ้าง แต่เขาก็จะแบบ ทำไมมันยังไม่เสร็จอีกอ่ะ แต่เขาแบบกลับไม่ได้วีนนะแต่เขาบอกว่ามันยังไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวนี้นี่เราต้องรออีกนานไหมเนี่ยเขาก็จะไปเป็นคำถาม
<laughs> เออ อืม อืม
ต้องอีกนานลูกเหรอเบื่อแล้วนะคือเขาก็พูดความจริงอ่ะเขาก็ซึ่งพี่โอเคกับความจริง
เออ อืมอย่างพี่อ่านมองว่าน้องเริ่มฉายแววเข้าสู่วงการได้ไหมพี่
พี่ไม่แน่ใจ
อืม
พี่ว่าก็ไม่ได้ชัดอย่างเช่นพี่ก็ดูว่าชอบเต้นไหมชอบเต้นแต่ก็เสียจังหวะบ้างว่ะเข้าใจว่า
อืม <laughs>
ชอบร้องเพลงไหมชอบ
เออ
แต่ก็ไม่ได้ pitch note เข้าใจป่ะคือไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้เป็นเด็กอัจฉริยะด้านนี้อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้อย่างเงี้
อืม อืม
แต่มีความกล้าแสดงออก
ยพี่ก็อยากเรียนไหมลูก อ่ะไม่อยากแล้วไม่อยากก็ไม่ก็ไม่ได้เคี่ยวเข็นไม่ได้บังคับ
แต่ก็
จนเริ่มถามบางคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วว่า หรือเราต้องบังคับ
อืม
บางเรื่องเช่นสมมติแบบสมมติพี่อันนี้เป็นความต้องการของพ่อไม่ใช่ความต้องการของลูกเช่นเราอยากให้เขาเรียนเปียโน
อืม อืม
อันนี้คือพี่เองพี่ย้อนเวลากลับไปพี่จะเรียนเปียโน
อ่า
แต่เขาถามเขา บ่อยมากเลยว่าจะเรียนเปียโนไหมเขาก็ตอบว่าไม่ทุกครั้ง
เออ
เราก็แบบ เราต้องบังคับไหมวะ
เราอยากให้เขาทำ
เออเราต้องบังคับไหมวะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ยังไม่รู้แต่เขายังไม่บังคับ
เออ
แต่งานใน
แล้วทำไมถึงอยากให้เขาเรียนเปียโนพี่หรือว่าพี่แบบ
พี่คิดว่าเขาควรเล่นดนตรีสักอย่าง
อืม กีตาร์ได้ไหม
ได้หมดแต่
จอยจอย
มือเด็กกดไม่ได้ตอนนี้
อ๋ออาจจะยังอ๋อ
แต่พี่ว่าเปียโนพอได้เลย
แล้วเคยถามเขาไหมคะว่าเขาสนใจอะไรเกี่ยวกับดนตรี
เออ
ยัง
เขาบอกเขาอยากเรียนกลอง
อ่า
อ๋ออุ้ย
ได้ไหมคะ
ซึ่งเราก็เฉยๆแล้วเราก็พอเราเฉยๆเราก็ไม่ได้เราก็เลยแบบเหรอลูก
พี่เราเจ็บมือ
เปียโนไหม
<laughs> อ๋ออันนี้เราไม่
เรา <laughs> ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเปียโนไหมไม่น้องพออยากเรียนกลองเดี๋ยวอาทิตย์หน้าถามใหม่
ก็เสียงมันจะดัง
หมายถึงเปียโนเหรอฮะ มีอยู่ที่บ้านน่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยคนเล็กอ่ะ คนน้องพีท ที่กำลังจะ2 ขวบอ่ะชอบไปนั่งเล่นเปียโนชอบไปนั่งกดโดยที่เขาไม่ get น่ะแต่น้องพอไม่ค่อยแตะ เท่าไหร่น้องพอชอบกระโดดโลดเต้น พี่ก็เลยเขากระโดดโลดเต้นจริงๆตอนนี้ก็ให้เรียนยิมนาสติกฟังดูอาจจะแบบแปลกประหลาดจะทำไมจะให้ไปโหนบาเดี่ยวบาคู่แต่พี่ว่ามันเป็นพื้นฐานของกีฬาทุกอย่างพี่ก็เลยว่าอ่ะงั้น ยิมนาสติกก่อนแล้วในระหว่างนี้ก็ไป อะไรเซิร์ฟสเก็ต
อ่า
สนุกไหมลองให้ลองหมดเลยแล้วสักวันหนึ่งให้เขาพูดออกมาเองไปตีกอล์ฟลองชอบไหมชอบตีเทนนิสชอบไหมชอบ แล้วก็กลับมาดูว่าเขาเรียกร้องถึงอันไหนว่าอยากไปอันไหนอีกแค่นั้นเอง ไม่ยัดเยียดเลยฮะ หลักสูตรธรรมชาติ
เออ
ครับ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน